เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวลงไปเซอร์เวย์กับบ่าวน้องครับผม
เฮ้ยเชื่อ เฮ้ย โอ้ย หากล้องลืมเลยจังไหนวะ โอ้ มาแล้วลูกจ้า โกโกวาที่หนูอยากได้ โก ที่หนูอยากใส่
เฮ็ดหยังกันดึกๆเมื่อคืน
ฮะ ที่ไหน
อยู่นี่เนี่ย
บ่ได้เฮ็ดหยังนะ
อี
เข้าไปส่องเมืองเขา
สงสัย
เขาไปส่องเมืองเขาเขาส่องไฟใส่เขาไปส่องเมืองเขา
ไผ
แต่บ่แม่นยังไปจ่อมึงอยู่บ่ แต่เขาขี่รถไปส่องเมืองเขา แต่มันส่องไฟมาแต่ปุ่นไปอย่าง
ไผมาเยี่ยม ไผมาเยี่ยมเมื่อคืน
นี่ใส่
เยี่ยงอยู่นี่เนี่ย
ในสวนนะ
ปลาย่างนั่นแหละ
มันเข้ามาจะขึ้นเจ้าโมง
บ่ไผได้เยี่ยงอยู่เจ้าไปเบิ่งเขา
ฮะ
เจ้าไปเบิ่งไผ
ยังนะ
เจ้าไปเบิ่งเป็นไผ
จะผู้ใดก็คือ
คือเสียงรถแล่นมานี่อยู่
มาใส่
เนี่ยเสียงมอไซค์แล่นมาฮอดในสวนอยู่
เขามาอยู่นะ ไม่ได้เขามาตามหัวมันเขา
เจ้าก็อยู่เสียงรถไถทึ่นๆอยู่
ไหน เขายามมองอยู่นี่ โอ้ยปลากินหน่อยพี่น้องเลย ร้อยจริงๆเลย ว้ายบ่มาแล้ว ปากกาหมูบักท่อนก็เจเล่ครับ มันอยู่นั่น
แล้วก็ลงมาร้อนอีกแล้ว
คือยังมัน โอ้ปลาเข็ง มองปลาเข็งอย่างนี้จ้ะโอ้ ตาย อยากหันกล้องให้หน่อยดิ หันมาทางนี้หน่อยมีกล้อง โคตรปักกิ่ง โอ้บอกให้คือไรสิพี่ชา ฮะ บอกให้คือไรสิ
ไปเบิ่งเซียนมองเซียนมองปลาเข็ง
โอ้ ตายเลยมึงบนปักกิ่ง ใส่อุตสาสองสามสามส่วนบางทีเอาปลาใหญ่หนึ่งเอา
ใส่เบิดมือเบิดคีนได้ปลาเข็งอยู่สองโต <laughs> อันนี้ข้างมืออันป้าอัน
เฮ้ย
ตัวนานไหม
ปลาตอง ปลาตองบ่ ลูกปลาตองด้วย
โอ้ยจะเสียดายใช่ปะ จะบ่ได้ใหญ่ซ้ำ ตายจ่อย
เอาแล้ว เว้ยแล้ว
ตายเร็วตายแต่บึก
มึงมองว่าในจักกิโล
อยู่ไส
ในอยู่นี่วะ ปลาตอง2 กิโล เอาเฮกวมจนว่า
ใส่บังใด
นี่ ที่มัน
มันขึ้น
จุบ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 คือปลาคอนแหละ
บ่มันสิขึ้นเห็นโตตัว
แล้วเนี่ยที่มันปับ
มันจะขึ้นปุ๊บเห็นหางเลย
ดูมันลายอยู่เห็นไหม
เอาไว้อันเดียวมัน
เฮ้ย กินปลา เนื้ออ่อนดีขึ้นยังนี่
ให้มันไอ้แพ้ได้หลายมันจะมักตัวปลาตอง
นี่จะกลางนะ
เฮ้ยปลาตองตัวลาบแซ่บ
แม่นบ่
เอ๊ะ
เฮ้ยเบิ่งมันอีกว่านี่ทีแล้ววะนี่ แห้ว
ใสสะอาด
ไม่ใช่ไปไหนเขาไปหาเขาหกมือมันนะ
บ่
ไม่ได้ไปยัง
บ่ฮู้คือกัน
นี่ไม่มีไฟไปจอบตัว
ซุมมื้อนั้นแหล้วสิมีผู้ใด
ฮะ
ก็ซุมนั้นแหล้วสิมีผู้ใด
คือมูมันมาในกันเลยเนาะ
เออ
แล้วตะทายยางน่ะ เบิ่งแต่บักท่อนนี่บ่เว้าในเฮาเลยญาติ อย่างเฮาไปอันนี้ อย่างเฮา แนวเล่นช่องไฟไทยเนาะ ช่องไฟไทยอะขี่ไปเลยว่ะ โอ้ปักกิ่งสิญาติ นี่ ปักกิ่ง
ปลาแพดปลาแพด
หมอโหนจนว่าหมอยันบ่ได้นะ กับเจนี่นะ เห็นเฮาไปนั่งบ่รู้ว่าเทื่อนี่ เฮาไปนั่งเฮาไปโหลดงานนี่แหละเนาะ หมอนี่ก็บรูดอยู่
ขึ้นเขาบ่
ที่เขา พาน้ำอยู่ หากบไปรถไถหากบไป แม่น่าไปซื้อเหรอ
กบบ่ฮ้องเว้ย กบบ่ฮ้องบ่จับเลยเมื่อคืนนี่
ฮะเขาบอกว่า
บ่
หมอนึงไอ้งัวใต้กับพ่อเผาเลยแล้ว
อะไร
หมอมัม
มันเป็นหยัง
งัวฝ่าพาดี
เอา
งัวฝ่าลงหวาน
อยู่ไส
เฮ็ดที่หาจุก็
ลงอยู่ไสอยู่เฮือน
ลงอยู่พุ่นมาที่บ้านมาแล้วผ้าเด็ดแจ้งๆเฮ้ย
อยู่ไสเป็นดอกบ้านนะ
เออ
ฝ่าได้หมักลงงัวหึ
มันถึงกาวหอมมันอยู่แล้ว ขนาด กับพ้นพระลงมาสักไหน พ้นได้ลิ้นมา คือมันเลยแจ้งๆอะไรลงเปียงเลย
บ่เคยมีข่าวมันลงคุ้ยได้มีแต่ลงงัวอย่างเดียวเลย
งัวมัน บ่ถือกับผ่าเด้ ฝนมันบ่ตกแล้วมันเต้าแลนไหม ตัวใหญ่มันบ่แลนไหมตัวใหญ่ แม่นบ่
มาหามาไปดับแนวพุ่นล่ะ
แม่นอยู่ นี่ปลาเข็ง มึงอะ
นี่ปลาเข็งนี่มันเป็นปลาหีเขมิ้นเนี่ย
ว่างๆใส่แหกวมเลย ตัวยังไงเลย
ตอนนี้ดอกลูกปืนมันรู้ว่าจักบาทดอกเราว่าสิเลยแล้ว
โอ้พันได้กู้คืนเลย ปล่อยที่ใหม่ก่อนรอฝนอีกมื้อแรง
เอามื้อนี้มันขี่วนมาฟังพี่
ไป จาก
คือว่าเขาไปต้อง
ชีบังง่วงเหรอวะง่วงงามมั้ง บรรยากาศฟ้าหลังฝน ฉีดยาหลอดขึ้นมาเห็นบ่ใบนั่นตะหายเลยไหมสุชาติ ฉีดยาใส่อันนี้ไหมข้างในแกนมันไหม ใบที่มันเหลืองๆไหม หายเลยเห็นบ่
ของข้าวนะ
แม่นมันเขียวขึ้นมาเลยเนาะ
ยาขาดวงบ่
บ่ฮู้แล้วไอ้ใส่แล่นนิดเลยแล่นนิดแท้ไหมฉีดเข้าไปกลางๆโคนมันหมดออกโอ้หมดออกไปเป็นแบบก้ำๆเลยไหมหมดดำๆไหม
แล่นเน็ตบ่
แม่น
มันสิเป็นหน่วยนี่
เอาสับเขาตัวนี้เขา4 ปีไปนี่
เดี๋ยวสิพาเผาขาย
บ่ยากดอกให้แต่เป็นหน่วย
เผาขายหน่วยละ15 บาทพอ
โอ้ขายแพงแท้
โอ้15 บาท10 บาท
แพงแท้หน่วย15 บาท
เผาง่ายตัว
ต้มเอา
บ่ต้องต้มต้มมันบ่แซ่บ
ต้มแล้วก็มาเผา
บ่ภาษาเขาต้มมาเผา
เว้ยหูสูตรแล้วไปได้สูตรมา
เอาหน่วยสดๆนี่โยนใส่กองไฟเผาแป๊บเดียวพอมาฉีกๆๆแป๊บเดียวเอง
บ่ ไป ไปรัตนะก่อน
ใช่ยังล่ะตอนนั้น
ไปเที่ยวพาเขาไปเที่ยว
เขามี
แมนมือ
พี่น้อง
ไอ้วันเสาร์นี่ก็ต้องไปพุ่นอีก
แม่นแล้วมีเมียพี่น้องแถวรัตนะเนาะ
วันเสาร์ก็ต้องไปพุ่นอีก
กันมื้อนี้ตอนวันเสาร์
ฮะ วันเสาร์สิไปพุ่นอีก วันเสาร์ไปไอ้ ไป เสาร์หน้าไหมไปพูนไปยังก็ ไอ้ ทะเลยังก็โอ้ย มองเกษตรภาพอยู่ไหมมองบังไฟพญานาคไหม
อ๋อ อยู่ไสวะ หนองคายพุ่นน่ะ
น้องค่ายเหรอวันเสาร์ ต้องเดินทางไกลได้ปู
เที่ยวรถไถอะไรเขาเดียว
บ่ติดนะปู ไปพุ่นน้องค่ายวะ ไปส่งอาตั้ง ไปน้องค่ายก่อน ทุกมือนี่มันต้อง โปร่งใสตัวทุกมือเหี่ยวเป็นทองคำเนาะ มันเห็นยังไม่ได้ตัว โอ้ยขัดหูขัดหู ครับผมปลาอะไรใส่มองจิ้มไว้ครับผมเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็มาลุ้นกันครับผม ไทยละรถไทย เฮ้ยน่าสตาร์ทปู เฮ้ยปูสิงห์น่าสตาร์ท เฮ้ยอยู่ไส หายอยู่ไสก่อ ที่ไถหน้านะ
บาดมันนั้นจังอันนี้จังอันวันทอดขายหมดน่าจะขายออก
หายไปไหนทั้งโน้นพุ่นนะ
นี่ขายสิไปนี่